ไอ้สวย
สวยๆเสียงด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้เวลาเลาะแล้วจ้าฝนกสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ลมลมลมกันมามาลมก่อนไป
ฝ่าห้องหึมหึม ฝนบ่ทันมาเลยปะฝ่าห้องหึมหึมแล้วอุ้ยป้ายป้ายสิล่มแล้วนี่ป้ายหยุดนี่ เซเทเลตเทเลตแล้วนี่ เซเทเลตเลย ฮึบ
เราต้องไปหาเราต้อง
ฮึบ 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 พูดน่ะเสียงฝ่าห้องไหม
ลมก่อน
ฝนบ่ทันมานะแต่ว่าฝ่ามาก่อนพี่น้อง
ลมกำลัง
มืดอือคือเลย
ป่วยมั้ง เราต้องไปหาเราต้องมามา
อีหยังเบิดเพอเตอเพเตสิไปใส่
มาพี่มาพี่มาพี่
ไปใส่ไปใส่
มาพี่ก่อน
ไปใส่ไปใส่
ไปหาน้องสิ
ไปหาน้องน้ำมนต์โอ้โหโอ้คือยางตรงริ้ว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  เอ้า
รถปูรถปู
อุ้ยขึ้นปั้นรถเจ้าของแท้
รถปูหอยรถปู
หือ อีหยังวะ
ไปหาสอบนี่อย่าง
มาหอดกะย่างขึ้นปั้นรถเจ้าของ ไปเบิ่งเถอะแม่ไปสอกหยังเพิ่นได้พ่อใหญ่เต็ม
นี่ม่อนเลย
เต็ม ไปเร็วไปเร็ว ขึ้นปั้นรถเจ้าของแต่น้อพุ่น ไปสอกหาอีหยัง แยงพี่แซมได้นั่น อีหลาจะไปเที่ยวติ <laughs> ดมกินผู้บ่าวดมกินผู้บ่าว ได้กินผู้บ่าวจ้า
เออเป็นเทียบซ่าหนามาเด้อผู้บ่าวพาไปเที่ยว
น่ะคือสาวขึ้นแล้ว สาวขึ้นรถแล้ว สิไปเที่ยวแล้วค่ะสิไปเที่ยวแล้วค่ะ ขึ้นรถผู้บ่าวไป
โอ้เสียงเตาเฮาผู้ใดมาลักรถ
เออเตาว่าไผมาลักขึ้นรถวะ โอ้ได้ที่เลยเนาะ ปั้นรถเจ้าของแท้เนาะ หืม รถแฟนก็เหมือนรถเราติ ฮะมันบ่ฮ้อนติคือมาขึ้นยืนเล่นของเพิ่นอยู่ ให้ให้ขึ้นเล่นแน่เด้ออีหลาบ่ได้ขึ้นรถดนแล้ว แน่แน่แน่
มาพี่พี่เฮ้ย ครับ มานี่มานี่
สำรวจอีหยัง หืไปไส สิไปไส สิลงละติ โอ้สิลงแล้ว ลงบ่ สิลงบ่ ไหน ลงมา ลงมาไปไสบัดนี้ ลงมาแล้วสิไปไสบัดนี้ จะไปซ้ายลึกกว่าอุ้ยตาคือตีเพื่อตือเตะ
ครับตีมก
อ่า
ไม่ใช่
หูว่าพี่น้องหูพี่น้องบ้านทลาดอยู่นี่แววัดเลยผุนอุ้ยอุ้ยไปหาน้องน้ำมนต์ โอ้โอ้มาอยู่เป็นหมู่น้องน้องบ่มีหมู่ ฮะ เออ
ใช่ตูดใช่ตูด
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะหูจักกันติฮะ นั่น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 ญาน้องบ่มีมีมัดเดียวแล่นพ่อแม่พ่อใหญ่หู แผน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  แผนอันชั่วร้ายแผนอันชั่วร้ายได้ลีลีเลย <laughs> เย้ยมีแผน
อ่ะ
นั่นได้แล้วบ่ให้น้องกินน้ำเด้พุ่น หอบของน้องหนีไปแล้ว
มาพี่มาพี่ มาเอากินน้ำ
แม่สาวปีรับผิดชอบเด้อนี่
มาพี่พี่พี่น้อง
เอามาให้น้องน้ำมนต์คืนเด้อหญ้ามาแย่งหญ้าน้องกินแล้วแห้งแต่มีอยู่สองมัดหนึ่ง บู๊ยผายลม
ไปมาเอ๊ะ มา
เปิดตลาดนะคะเปิดตลาดเด้ออย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะ อยากสั่งให้น้องน้ำมนต์ก็ได้เด้อค่ะพุ่น
มนเอ้ย
ผู้น้อยต่อยร่อยคือสาวปีแต่หน่อยเลยหุ่นเดียวกันเป๊ะ
เอา
อ้ายน้องกินน้ำ
น้องเอา
สิย่างหนีน้องไปใส่ของน้องได้ล่ะ เนาะ ผู้สาวหน่อย เดินบ่อยเหมือนพี่ปีเลย <laughs> ขี่กระโมย <laughs> ขี่กระโมยเอ้ย
มนเอ้ย
อืม ดมไว้ดมพี่ไว้ ดมกินไว้นี่นะพี่ปี สาวบ้านทลาดคือกันได้นี่ สาวบ้านเดียวกันโอ้ยเพิ่นถูเขาละเพิ่นขั้น เอ้ย <laughs> เสาเคลื่อนที่ค่ะ เสาเคลื่อนที่ สิไปซ้าย ดื้อหาแต่เจ้าของพ่อใหญ่เต็มยาเผือ น้ำมือก็มีอยู่นะแม่ เรื่องกินนี่ขอให้บอกเลยเนาะ
ไปลองน้องกินยามาเลี้ยงนี่นะ
อืม
มาพี่มาพี่ มาพี่
หายางกินปันเฮียนเจ้าของ
ไปลอยไปลอยเนี่ย
อยู่หม่องใดก็ตะหูหมด
ไปลอยหยาปูไม่น้องขึ้นบ่
หญ้าเขา
หยาปูใส่หยา
<laughs> เอาให้น้องกินแน่
หยาปูเสือ
เห็นบ่นั่น อืม เสบียงเขาอยู่หม่องใดนี่หูดีคัก เอาน้ำมนต์ขึ้นขี้เกียจเลย น้ำมนต์พี่ปีนั่งนะพี่ปีนั่งนะน้ำมนต์ขึ้นขี้เกียจเลย อ่ะ
มาพี่มาเลยครับพี่
ไอ้ไอ้เยอะเยอะเอานี่แหละค่ะชุดชุดพี่ปีตอนเด็กๆเอามาให้น้องน้ำมนต์นี่แหละเป็นโบไหม เป็นโบใส่เป็นอันที่ขาดผมยังสิล่ะ
มันมาพี่
เอามาให้น้องน้ำมนต์นี่แหละค่ะอันเก่าของพี่ปี ก็ชุดน้อยๆชุดใดที่พ่อใส่ได้อ่ะยันน้องมาขึ้นขี้เกียจ เป่าลูกเลย ปะแป้งเครื่องเดียว โอ้สายเลาะคือกันเลยตัวนี้ พอหมู่แล้ว
ไปเลาะยังเงี้ยนก่อนเฮ็ด
ไปสำรวจเต
ตำรวจบ้านเขาได้
เออ สิไปสำรวจบ้าน สำรวจบ้านผู้บ่าว บ่ได้มาดนแล้วบ้านผู้บ่าวมีหยังกินแน่ว่า <laughs> ผู้บ่าวเลิศเขามีหยังกินแน่นอ ไปจอบเบิ่งกันนะพุ่นคั่วแม่อันอยู่พุ่นไปเขาคั่ว หูมองหยา เนาะน้ำมนต์
ไอ้จะ
เออ บ่ฮู้อยู่ นอนลงนอนลง นอนลงว่ะ นอนลงดีๆ นอนดีๆ แต่เหล่นแต่แต่เหล่นแต่ใหญ่ก็แต่เหล่นแต่น้อย บ่ห้องอยู่ใกล้ๆก็บ่ได้ยินเสียงห้องจักเทื่อ โอ้ลมมาแล้วลมมาแล้ว ฝนสิมาละเด้นี่ เออเอาถูให้พี่แน่พี่ขั้นเออเอา เกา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 เออกอดขาไว้น้ำมนต์กอดขาไว้น้ำมนต์ น้ำมนต์กอดขาไว้ สิไปลักใหญ่เล่นน้ำมนต์กอดขาไว้
ตั้งอย่างนอกไป
เอาไว้ให้น้องแน่
จับไป นะ ไปย่างต่อไปแดดร้อนแล้ว ลงมาแล้วไปขึ้นรถอีก
เสียงฝ่าหึมหึมมาแล้ว
ใช้มือ YouTube มือมือเดี๋ยวใช้ที่บอก
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ bye bye จ้าอาจารย์ที่สวยกันเร็วจ้าก่อน
ได้ดิ
เร็ว
ไปสวย
ปี จ้าสวยๆกวัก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 
ไปด้วย
bye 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 เร็วๆ bye bye ก่อน bye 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 ใส่ bye bye จังได
ไปดิ
ไปเร็ว
ไปดิไปดิ
bye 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 bye
บายบายบาย บาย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 
ลืมหมดแล้วว่าไฮไฟนั่น
มาดิบายอยู่เขามาโกยเกียร์สร้างเจ้า